TikTok จะเอาอะไรกับประเทศไทย ผมเคยเถียงกับอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์นะ เป็นสมาชิกวุฒิสภาอาวุโส แกบอกมีที่ไหนคำพิพากษาศาลเป็นโมฆะ ผมก็บอกนี่ท่านพูดจริงหรือพูดเล่นนะ แกบอกพูดจริงคำพิพากษาศาลไม่มีทางเป็นโมฆะได้ ผมบอกนี่ท่านอ่านแล้วยัง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 17012/2555 โมฆะเพราะผู้พิพากษานั่งบัลลังก์ไม่ครบองค์คณะ <laughs> แกบอกยังไม่ได้อ่าน ผมเลยไล่แกไปไกลๆบอกอย่ามาเถียงกับผมนะว่ารัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 300 วรรค 5 ปีเดียวถ้าไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความเป็นโมฆะหมดนายกรัฐมนตรี4 คน นั่งปัญญาอ่อนอยู่ มาตรา 234 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ ไต่สวนและมีความเห็นกรณีมีการกล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและ ทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเห็นไหมหรือฝ่าฝืนจริยธรรม ไปเถียงกับไอ้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หลายคนนะครับ มันบอกโหปปช.เขาพิจารณาแต่เรื่องทุจริต ศาลผู้พิพากษานายกรัฐมนตรีถ้าไม่ทุจริตไม่ใช่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปช.ตามรัฐธรรมนูญที่มืออ่าน เห็นไหมครับท่านที่เคารพคือคนถ้ามันไม่รับฟังเนี่ยมันก็เห็น คนพูดแบบผมเนี่ยกระจอกอย่าไปเอาตำแหน่งอ้างมาเลย แต่ถ้าไอ้พวกสสลูกพ่อ วอเตอร์ดอ <laughs> เพื่อนนะ มันมาอยู่กันเต็มสภานะ พ่อตายเห็นไหม ลูกลงสมัครแล้วลูกมันก็นั่งปัญญาอ่อนแหละนั่งถีบจักรอยู่มาสมัครเป็น คะแนนท่วมท้นนะ บางแห่งเมียถูกยิงตายผัวนั่งอยู่นะเล่นหมากรุกเฮ้ยช่วยเป็นที ไอ้ไวยพจน์อาภรณ์รัตน์เพื่อนผม ถูกจำคุก54 ปีนะมันยังเถียงผมอีกมีที่ไหน54 ปีอยู่ๆพอไปเลือกตั้งมันบอกเอาลูกให้เป็นนะ ไอ้สันติพร้อมพัฒน์มีคดีเยอะแยะที่มีปัญหาทางจริยธรรมทุจริต อยู่ๆเห็นไหมลูกมันเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีแล้วว่าการนะผมไม่ได้จงเกลียดจงชังแต่ประเทศนี้มันปัญญาอ่อนคนที่มานำข้าราชการปลัดกระทรวงอธิบดีพลเอกมันล้วนแต่พวกไม่มีสติปัญญา ไม่มีความรู้ทางการเมืองก็เหมือนปลัดแค่น่ะแกไปเป็นปลัดอำเภอสายตรงเขาต้องบังคับหนึ่งจบรัฐศาสตร์ สองจบนิติศาสตร์นี่แกจบวิชากามารมณ์ดนตรีนันทนาการสร้างสรรค์โชว์นมโชว์เชฟบ้า แล้วมาเป็นอะไรก็เป็นนายอำเภอแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็เป็นอธิบดีมันบ้ากันนะครับท่านที่เคารพประเทศนี้ทีนี้พอพูดไปคนมันก็บอกมึงใครว่ามาพูดโอ้โหอวดดียะโสโอหังต้องพูด